จากประสบการณ์ตรงในการสอนออกกำลังกายให้ผู้สูงวัย ภาวะกระดูกพรุนสามารถแก้ไขได้ค่ะ โดยเขาจะค่อยๆพัฒนามาเป็นกระดูกบาง ยิ่งกระดูกพรุนนะคะ ยิ่งต้องออกกำลังกาย เพราะว่ากระดูกของเราจะแข็งแรงได้นี่นะคะ จะต้องมีแรงกดหรือว่าแรงกระแทกตามแนวดิ่ง ต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ แล้วก็มีการรับแดดตอนเช้าด้วย เพื่อให้ร่างกายสังเคราะห์วิตามินดี และต้องนอนหลับให้เพียงพอและในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยนะคะ ควรเข้านอนไม่เกินสี่ทุ่มนะคะเต็มที่เลยคือห้าทุ่มละนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้หลับสนิทในช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองเพื่อที่ว่า growth hormone จะได้หลั่งออกมา จะได้ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย การออกกำลังกายที่แนะนำเลยนะคะ ก็คือ weight training แล้วก็จ็อกกิ้งเบาๆสำหรับ weight training นะคะ อาจจะเริ่มจาก bodyweight ก่อน แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักจากภายนอกเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ คือเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีเหงื่อบางทีเหงื่อก็หยดลงตามพื้นได้ใช่ไหมคะ พยายามเช็ดพื้นอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่าให้มีหยดเหงื่ออยู่บนพื้น เพราะว่าเราอาจจะเหยียบแล้วลื่น ซึ่งอาจจะทำให้เราหกล้มได้แทรมโบลีนเป็นข้อห้ามนะคะ ผู้สูงวัยที่กระดูกพรุนนะคะ ห้ามฝึกแทรมโบลีนเด็ดขาด และถ้าฝึกที่จะต้องมีการโค้งกระดูกสันหลังมาทางด้านหน้านะคะ อย่างเช่นท่า crunch ต้องมี fit ball คอย support นะคะ อย่าทำโดยตรง หรือท่าฝึกที่ต้องมีการตั้งท่าคลานสี่ขา ถ้าไม่แน่ใจนะคะว่าจะทรงตัวอยู่ได้นานแค่ไหน ก็อาจจะหาหมอนรองใต้หน้าอกนะคะ ให้มีหมอนอยู่ระหว่างพื้นกับหน้าอก เพื่อที่ว่าถ้าหากเราทรงตัวไม่อยู่นะคะ หมอนก็จะช่วยรองรับเอาไว้ทำให้เราไม่หล่นลงกระทบพื้น ยิ่งสูงวัยยิ่งต้องออกกำลังกายนะคะ เพราะว่านอกจากจะป้องกันภาวะกระดูกพรุนแล้วเนี่ยนะคะ ยังลดโอกาสที่จะเกิดโรคกลุ่ม เอ็น ซี ดี ตามมาด้วย ดูแลกายใจกันตั้งแต่วันนี้เพื่อเตรียมตัวเป็นสวที่มีคุณภาพในวันหน้านะคะ